เหมือนว่ามันพังแกบอกว่ามันพังเนาะทางแผน แพทย์แผนจีนมันพังเราต้องมาดูแลรักษาหรือซ่อมบำรุงให้มันกลับมาเป็นปกติโดยการใช้กะลาในการเปิดจุด ประตูทั้ง9ของเราเนี่ยนะครับให้มันกลับมาใช้งานได้ปกติ ครับผม ส่วนกะลาตัวที่2นะครับ ชิ้นที่2เราให้ใช้ควบคู่กันนะครับตัวนี้กะลาตัวนี้เราจะใช้ตัวนี้ในการกดตรง ขาหนีบก็คือประตูลมครับถ้าเป็นความรู้ทางการแพทย์ของจีนอาจารย์บอกว่าเป็นประตูลมทั้งสองข้างเราต้องปิดประตูลมแล้วก็มาเปิดประตูทวารทั้ง9นะครับประตูลมก็คือตัวนี้ให้สองข้างนี้ครับสองข้างสองจุดนี้ เวลาเรานอนคว่ำนะครับให้สองจุดนี้ไปปิดตรงระหว่างขาหนีบสองข้างเรียกว่าประตูลมเราต้องปิดประตูลมก่อนนะครับปิดประตูลมแล้วค่อยมาเปิดประตู ทวารทั้ง9ของเรามาซ่อมบำรุงให้กลับมาเป็นปกติ ถ้าเป็นแพทย์แผนจีนก็คือให้ธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟกลับมา สมดุลในร่างกายของเราแล้วก็ร่างกายของเราก็จะฟื้นตัวได้เร็วสำหรับคนที่ ปวดเมื่อยปวดตัวหรือว่าเป็นอะไรนะ หลายๆอย่างครับ